สวัสดีครับ สวัสดี FC น้องนาวินทุกคนทุกคนนะครับผมมื้อนี้กลับมาพบกับน้องนาวินอีกผู้เก่าผู้เดิมนะครับผมมื้อนี้กะมากับอ้ายคือเก่านะครับผมอ้ายฮักมื้อนี้เฮาสิมาตำหยังครับอ้าย
มื้อนี้นะครับเฮาสิมาตำบกฮุงพี่น้องตำบกฮุงสับไปเรียบร้อยแล้วเนาะน้องเนาะ
ครับผมอ้ายเพิ่นก็ได้จัดเตรียมอย่างดีพี่น้องทอดเขียดบ้านเฮาพี่น้องเมนูเด็ดนี่เขียดโม่
ตำบกฮุง แล้วก็
นี่ครับผม
ฝนกำลังตกครับพี่น้องฝนช่วงนี้ฝนกำลังตกเขียดโม่กำลังออกเขียดบ้านเฮาครับพี่น้องครับ
แม่น เขียดบ้านเฮาปิ้งทอดกับตำหมกทั่วตำหมกฮุงเนาะครับผม
กรุบกรุบกรอบกรอบ
แล้วก็มีไก่นะครับผมกะมื้อนี้เฮาสิมาตำหมักหุ่งตำเองเลยครับผมบักพริกกระเทียมนวินก็ใส่แล้ว
โชว์ฝีมือเลยเด้อน้องเด้อ
ครับมื้อนี้สิมาตำหมักหุ่งทางอุบลราชธานีให้อ้ายซิมเบิ่งครับผมอ้ายทาง
ตำมะฮุงอุบลกันพี่น้อง
จัง แม่นครับเดี๋ยวสิตำให้อ้ายกิน
เอาอย่างใส่ก่อนเอาอย่างบอกใส่หลายใส่หน่อยซ้ำใดเอาอย่าง
อันแรกก็ ใส่หลายใส่หน่อยเดี๋ยวใส่มะเขือ
เอา
เด่นมะเขือส้มกันครับผม
สองหน่วย
นี่นะครับผม
สูตรทางอุบลพี่น้องครับสูตรทางอุบลนะครับ
เสียบว่าเสียบก็ว่าเสียบเด้อครับอ้าย
แซ่บ แซ่บอย่างเดี๋ยวตำหุ่งบ้านเฮา มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศแน่เนาะพี่น้องเนาะ
เปลี่ยนบรรยากาศมอง
เฮามาใส่พี่น้องมื้อนี้เฮามาใส่
มื้อนี้แกงเขาเอิ้นแกงหยังครับอ้าย
อันนี้เป็นแกงเทียมพี่น้องครับ
แกงเทียมของที่ท่องเที่ยวของจังหวัดนครนายก
แกงเทียม นครนายกพี่น้อง
แม่นพี่น้องครับบรรยากาศงามงามที่นวินขึ้นในปกคลิปให้เบิ่งนวินถ่ายบรรยากาศนะครับพี่น้องเป็นสันเขื่อนขุ
ขุนด่าน
นด่านประการชนครับผมพี่น้อง
ปราการชน งามงามพี่น้องครับ
งามครับพี่น้องผมมาเทื่อแรกอีหลีครับผม
ว่างๆก็แวะมาเที่ยวเนาะ
ครับผม
ผู้ใดว่างๆก็แวะมาเที่ยวเอายางใส่บัตรนี่
เอาอันนี้ครับน้ำตาลปี๊บก่อนครับผม
ไอ้เที่ยวนี่ น้ำตาลอยู่ในกระป๋อง
ผมก็ลงใส่ ผมเอานี่ตากเลยบ่ครับอ้าย
ได้
มันบ่เปื้อนบ่ครับ
บ่ น้ำตาลปิ๊บครับแต่ว่าอยู่ในกระป๋องพี่น้อง
ผมน้ำอ้อย
เพิ่นว่ากันสูตรสีแซ่บเพิ่นว่าให้ใส่นี่ว่าซั่น
ผงนัวพี่น้อง
ผงนัวพี่น้อง
ผม
แซ่บหน่อยก็ใส่หน่อย
พ่อใหญ่อูมามิ
ไม่มี
แม่นครับอ้าย
มันมักใส่หลาย
ครับผม
มักแซ่บหลายก็ใส่หลาย
ใส่
เอายัง
ปลาแดกก่อนครับ
เอาปลาแดก
ปลาแดกนี่ต้มแม่นบ่ครับอ้าย
ปลาแดกต้ม
แม่นครับพี่น้องใส่
มักหน่อยกะใส่หน่อยคือกันครับ เอาละบัดนี้มาเอานี่
โอ้หอมคักอ้าย นี่ครับพี่น้องใส่น้ำผงนัว
ผงนัว
ใส่บ่หลาย
ใส่บ่หลาย บ่มักนัวหลายพี่น้องน้องนาวินบ่มักนัวหลายครับ เอายังบัดนี้ตอน เดี๋ยวบ่
ตอนเลยครับ
บักนาวใส่ยัง
ยังครับผม
เอาบักนาวใส่ก่อนเอาบักนาว มาใส่ก่อน
ของเปรี้ยวพี่น้อง
อันนี้เขาใส่หรอบ่ยัง
ถ้าซีมเบิ่งฐานบ่นัวเฮาจังใส่ครับอ้าย
แมนเนาะ
แม่นน้ำปลา
อันนี้เขาใส่ไปหลายเติบแล้ว
น้ำปลาแดกต้มนัวคักบ่ครับอ้าย
<laughs> นัวเนาะ
นัวหรือบ่นัวทั้งบ้านบ่ค่อยนัวเด้ครับปลาแดกต้ม
นี่มีขนมข้าวปุ้นมานะพี่น้องข้าวปุ้น
ทั้งบ้านเอิ้นขนมจีนข้าวปุ
ข้าวปุ้น้
นซาวแม่นบ่ครับอ้าย
ข้าวปุ้นเช้าข้าวปุ้นเก่ง
ครับผมเดี๋ยวอ้ายใส่เลยครับผม
เอาอย่างเอานี่ใส่บ่
ใส่ก่อนเลยครับอ้าย
ใส่นี่ก็ได้ก่อนเอาใส่น้องอยากใส่หลายซ้ำใดใส่เอา
ใส่ซ้ำนี่ครับ
นั่นแล้ว เบิดยัง
ติดต่อไปพระเอกของเฮาครับพี่น้องเป็นหมักมะละกอนะครับหมักสว่าง
เอา <laughs> บอกฮุงพี่น้องบอกฮุง
หมักสว่าง
บอกสว่าง
ใส่หลายบ่ครับอ้าย
เอาพอ
คำหนึ่งพอครับ
บอกสว่างพี่น้องเอ้ย
ยั่วเลยครับพี่น้อง
จากผมก็ได้ยินบอกสว่าง <laughs> บอกฮุง ยั่วบัดนี้
เปิดสี
สีสัน
หอมครับ
นี่แหละสูตรน้ำลายแตกครับพี่น้องครับสูตรน้ำลายแตก ตำบะฮุงสูตรน้องนาวินครับ
พี่น้องครับ ปลาโถหอมปลาแดกครับผม
นี่ หอมไปแดกซิมดู
เดี๋ยวผมจะให้ชิมกันนะครับ
เอา ซิม
ง่ายมันเขาน้ำเขาเหนียวครับ หายชิมนะครับผม
แซ่บก็แซ่บเด้บ่แซ่บก็ต้องเติมเด้ <laughs>
เข้มไว้
บ่ <laughs> เอาบักนาวให้หน่อยหนึ่ง นิดนึง นิดนึง นั่น หน่อยหนึ่ง
ครับผม
แซ่บโอ้ตำหงแซ่บเติบตัวนี้ ตำหงแซ่บพี่ดี
แซ่บไว้ ผม
พี่หลีตำหงแซ่บ บ่ได้อวยเด้พี่น้องแซ่บ
แม่นครับ
เพิ่นบ่ใส่น้ำปลา
ใส่ปลาแดก
แล้วบ่ใส่น้ำปลาพี่น้องใส่แต่ปลาแดก
แม่นถ้ามีปลาแดกบ้านเฮาก็คือเฮาใส่ปลาแดกต้มจักหน่อยแล้วตอนลงจักสองตอนพอได้สีครับอ้าย
สูตร
แต่ว่านี่เฮามีแต่ปลาแดกต้มเฮาก็ใส่แต่ปลาแดกต้ม
คือ แซ่บ บ่ต้องใส่น้ำปลา
แม่นครับมื้อนี้
บ่ต้องใส่น้ำปลาครับพี่น้องแซ่บ
ครับเอาบัดพี่น้องครับเดี๋ยวเฮาสิไปกินน้ำกันกับอ้ายนะผมกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับผมกับอ้ายแซ่บๆกับอาหารบ้านเฮาตำบักหุ่งก็ตำเองนะครับผม
เอา เขียดทอด
เดี๋ยวเฮาไปเตรียมกับข้าวเอาน้ำไปกินน้ำกันกันเลยนะครับผมพี่น้องครับผม
ไปพี่น้องครับ ไปโอเค
เสียบบ่ได้
แซ่บ
ครับผมพี่น้องวันนี้ กะมาฮอดหมองกินข้าวแล้วครับมื้อนี้ตำบักหุ่งสู่อ้ายซ่ายกินนะครับอ้ายว่าน้องตำแล้วอ้ายว่าแซ่บแซ่บน้องลาวเพิ่นว่า ผมก็ว่าอ้ายตัวน้องบ่นี่ครับ
บ่ได <laughs> ตัว
เอาสิตัวหยัง ตัวกับหัวเราะกันทนแล้วอ้ายว่า
เลย ตัวก็มารอกัน
แม่นครับผมขออนุญาตเทเด้อครับอ้ายบัดที่นี่
เทเลยน้องละเทเลยครับ
นี่ครับโอ้ยสวย เอา เมนูประจำหลักบ้านเฮาผู้เฒ่าบ้านผมอ้ายพอตะเที่ยงมาซุ่มกันตำหมักฮุ่งตำหมักม่วงตำหมักถั่วกินนะครับตำคู่มือหันบ่เบื่อเด้ออ้ายใส่ปลาแดกสีกจ้ำ
ตำยามใดแซ่บยามนั้น
แม่นครับ
แห้งกินหลายคนแห้งแซ่บเนาะน้อง
แม่นอันใดก็บ่สู้นี่ดอกอาหารบ้านเฮาเขียดทอดครับพี่น้องโอ้ย อ้ายชายเพิ่นทอดจัดเตรียมให้มาผมบ่ได้เตรียมหยังเลยมาเพิ่นก็เตรียมให้เรียบร้อยเบิดครับพี่น้อง มาพี่น้องมายับเข้าเด้อ
ยับใส่ไป
ยับใส่เด้อครับอ้าย
<laughs> มา
นี่ครับพี่น้องครับข้าวเหนียวพี่ครับบ้านเฮา กินกับอ้าย มาเด้อครับพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องครับกินตำบักหุ่งนำกันพี่น้องครับกับเขียดทอด
ครับพี่น้อง ข้าวสมซื่อคักพี่น้องนี่ล่ะเขาจังเอิ้นว่าข้าวเหนียวเตรียมกับข้าวกับน้ำมากินนำกันเด้อครับ โอ้ยข้าวก็ติดมือน้องคักแต่บัดนี้
มันดีนัวๆน้อง คันบ่ใส่น้ำปลามันนัวๆเนาะมันนัวนัวปลาร้าเนาะปลาแดกนะ
ตำบักหุ่งมักสมมักใส่ปลาแดกครับใส่น้ำปลาเพราะมันบ่นี่เราต้องซิมเบิ่งครับบ่นัวจักหน่อยเราจั่งใส่
แม่นบ่ แม่น
น้ำปลาลง
กรอบดีวะ
บ่แม่นแคบหมูบ้านเฮาครับอ้าย
แซ่บพอดีเลย ไก่น้อง นี่ได้ให้ เพิ่นว่าหม่องแซ่บมันอยู่ซื่อนี่เดี๋ยวเอาให้ นี่
ผมก็มักได้อร่อยเลย
เอา
ฮะขอบคุณครับผม
หม่องแซ่บ นั่นแหละหม่องแซ่บครับพี่น้อง
พี่น้องครับ หวังเสียบ
<laughs> ไก่ก็แซ่บ
เขาซุ่มกันตำซั่วครับปุ่นจักหน่อย เอากระปุ่นลงไปเจือน้ำจักหน่อยสักก่อนให้นัวๆครับ
หมกแตง ไว้ยำ
แดดออกแล้วครับบัดนี้พี่น้องว่าหันครึ้มคือฝนสิตก จ้างเขาพอดีครับ
เป็นยังไงบรรยากาศหม่องอ้ายอยู่
ดีครับครับอ้ายร่มรื่นมีแต่ห่มไม้ห่มตอก
ดีเนาะ
น้ำก็มีโอ้ยอุดมสมบูรณ์ครับพี่น้อง ผมขึ้นฮอด หัวขึ้นฮอดควายผมอยู่หน้าเด้หญ้าคือหลายแท้ผมว่าผมอยากมาอยู่ทางพี่เด้เกี่ยวให้ดี
ภูเขาก็หลายหลาย
ครับ
รีสอร์ทหม่องท่องเที่ยวเต็มไปเบิดเลยแถวนี่
แม่ครับ อ้ายว่าแถวนี้จังหวัดนี้บ่มีโรงงานเลยเด้พี่น้องเพราะว่าเป็นจังหวัดที่อนุรักษ์ที่ท่องเที่ยวแม่นบ่ครับอ้าย
แม่นครับผมแม่นเลย
เออตัว
ส่วนใหญ่ ก็สิมีตั้งแต่รีสอร์ทนะครับบรรยากาศดีๆเนาะพี่น้อง ไก่ครับ แซ่บน้อง
นี่ครับอ้ายลองป่นไหมครับเขียดแห้งเคยกินป่นเขียดแห้งบ่ครับอ้าย ป่นคือปลาแห้งนี่อ้ายลองป่นมึงเด้อครับ
แม่นบ่
ตำคือเราต้องทอดกรอบๆแล้วมาตำป่นคือป่นนี่ครับอ้าย
แม่นไหน
ป่นแห้งเขียด
ทอดอย่างนี้นะ ตำบักพริกดีๆ
แม่นตำคือป่นคือ
คือเอาปนปลาเนี่ย
แม่นครับอ้ายลองมาเด้อครับมันสิหอมคนละแบบ
โอ้ แม่นแล้วเนาะ
ลองตำลายก็จัดผักขึ้นงามๆบัดนี้ตั้ง คุยป่นแห้งบัดนี้ครับอ้ายกัดหมักถั่วหมักแตงเขา
โอ้สูตรนี้ต้องลองเด้อบ่าพี่น้องเอ้ย ป่นเขียดแห้งดิ
แม่นครับ
คือเขาป่นไปแห้งบ่
แม่นครับอ่ะ เราก็นำป่นปลามันสิมันก็มีรสชาติของปลา เพราะเป็นเขียดมันก็สิได้รสชาติของเขียด
โอ้ แซ่บ
กินข้าวนำอ้ายแซ่บครับ บ่แม่นอ้ายหิวข้าวว่าจักตำบักหุ่งแล้วอ้ายว่าแซ่บน้องแซ่บบ่ได้
แซ่บครับพี่น้อง ส่วนนอกงาวินพี่น้องครับ เห็นตั้งแต่ให้ร่องมันต่ำเนาะ
ผมก็ตำง่วมๆเศร้าๆไปเด้อครับอ่ะ
แซ่บแซ่บ สูตรบ้านเฮาเนี่ย ใส่ปลาแดกหลายๆนัวเองเลย
ปลาแดกทางนี่แซ่บ ไอ้ผักกะหล่ำ นี่ครับ กัดนะ
เขานั่งยังไง เจียงหน้าหน่อย
นะครับ
แล้วนั่นข้างหลังเป็นอย่าง
กระต๊อบริมน้ำครับ
ต้องข้างหลังมีคนยางข้างหลังเลย
แม่นครับผม
เดี๋ยวจะมีคนยางข้างหลังเอา
เป็นริมน้ำเย็นดีเลยครับฝั่งนั้นก็จะเป็นคลอง คลองอย่างครับนวินลืมแล้วครับอ้ายเมื่อกี้นี่เป็นห้วย
แกงเทียมครับ แกงเทียมพี่น้องเพิ่นเอาปูนเอาหยังมาเฮ็ดให้มันคล้ายๆแกงพี่น้อง
เป็นแก้งอนุรักษ์ไว้มั้งครับ
แกงอนุรักษ์ไว้ให้กันมาท่องเที่ยวมา ช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีหรอกครับมัน เนาะมันก็หลายอย่างเพิ่นบ่ได้มาเที่ยวกันแต่วันเสาร์อาทิตย์ก็สิพอมีอยู่ เนาะ อันนี้ก็บ่ค่อยหลายปานใดช่วงวันเสาร์อาทิตย์ช่วงนี้ก็ <laughs> บ่ค่อยหลายปานใดครับ
เดี๋ยวคันที่อยากขอมีโอกาสคันได้ไปหาทางบ้านนวินสิพาไปซุหม่อง แต่ว่าทางนั้นอาหารทางนั้นสิแพงแน่เด้ครับอ้าย
บ่ ให้แบบนี้บ่ มันแบบเกลือนหมู่บ่
บ่อึดครับทางนั้นหลายคัก
บ่ จักจันกำลังห้องบ่
กบเขียดปลาจักจั่นกินโน่นบ่อึดครับ
บ่ กินนู้นอย่างที่มันอยู่ ในขวยเห็นไหมที่มันอยู่ตรงกลางต้นไม้
กินโน่นแดงใหญ่บ่ครับผมกับ
มันตัวทำเนี่ยตัวทำเนี่ยมือนี่
แต่ว่าเขา แม่นครับเขาขุดเด้ครับอ้ายทางนั้น
บ่เลิกบ่
มันสิ เฮาย่างไปสิมันสิเป็นขวยอยู่ข้างกกไม้กกตอกน้อยๆเฮาก็เสียมเข้าๆใหญ่ๆจักหน่อยเฮาก็ขุดเลยครับอ้าย
อืม
กินโน่นยามมันสิยังเว้าอยู่ดอกจักหน่อยนี่ครับไปขุดขุดแล้วก็ไปขุดกินโน่นนี่ก็บ่ได้ไปได้แต่กินโน่นได้หน่อไม้พร้อม
บ่
หน่อไม้น้อยหน่อไม้โจดอยู่นำก่อป่า
ช่วงนี้มันยังออกทางบ้านเฮา
ดอกกระเจียวครับผมฝนตกแห้งๆดอกกระเจียวอึ่ง
ตอนเจียว อืม
หน่อไม้ พวกนี้จักจั่นหลายเด้อครับอ้าย
โอ้
แล้วก็เขียดหมูหลายคักครับ ทางบ้านเฮา ไฟไหม้หน้าเนาะฮ้อนๆเอาเพิ่นก็ไปไต่เด้อครับอ้าย
เพิ่นเอาหยังติดจักยัน
เป็นตังครับ
ตังบ่
เฮ็ดเอาเนี่ยยางต้นโพต้นไห้ครับกับหมักฝรั่ง
ติดได้
ที่เฮาหย่ำเอาลงสมกันมันก็สิเหนียวบัดนี้ครับ
โอ้เอาอั่น
แต่ว่าทำตลาดถ้าเขาติดนี่เขาจะเอากาวดักหนูเด้ครับ ระวังเด้อพี่น้องกันไปซื้อเขากินแต่ว่าเขาเหมือนเขาเศร้าอันนี้ล่ะเขาต่อเอา
อืม
เปิดเสียงลำโพงแม่นบ่ครับผมเห็นแต่เขาว่า
มันจะบินเขาบ่
บ่ฮู้คือกันครับ มาก็มากินโซพีโซนองก็สิเว้ามั่วหัวม่วนไปกับอ้ายนะครับผมอ้ายว่าม่วนอย่างเดียวเข้ากล้องแล้วม่วนครับผม
ประมาณนั้นพี่น้อง แล้วเรากล้อง
อ๋อหน้ากล้องม่วนอยู่ผู้เดียวหอมๆอยู่มาโฮมกันแฮ่งกินข้าวแซ่บครับผม
อืม ตำบักเอียงก็ไอ้ได้ยินตอนบอกตำเอียงกับ ตำบักเอียง บัก
หมักหุ่งหมักสว่าง
<laughs> ตำบักตะวาง
ภาษาลาวเอิ้นหมักหุ่งภาษา หมักสว่างผมก็มันก็คล้ายๆกันเนาะหมักหุ่งมันสว่าง
ไอ้เขาก็หูได้ในมุกนี่ตำบักสว่าง
ทั้งบ้านเพิ่นว่าไปเอาหมักสว่างในหำว่าซั่นน้องเนาะหมักสว่างผมก็ว่า
อืม
ทางบ้านป้าก็เอิ้นกันมักเล่นว่าซั่นเอามักเล่นบ่มีได้บ่า
ไม่เอาบักเรียน
บ้านเฮาเอิ้นมะเขือส้ม
อ้าวบ่
แต่ว่าทางบ้านทางสำเนียงอุดรเพิ่นสิออกว่ามักเล่น มะเขือหยังล่ะผมก็บ่รู้มักเล่นครับ
บักเรียน บ่นี่เอา
แม่นครับ
บักเรียน
แม่นครับ
บ่
บ้านเฮาน่ะเอิ้นมะเขือเทศ
อืม มักเล่น
แต่ว่าป้าเพิ่นเป็นคนทางจังหวัดนั่นเนาะเพิ่นเอิ้นมักเรียน ผมก็งงเนาะคุมื้อนี้ชินเบิดแล้วครับ
<laughs> ไอ้บ่ฮู้เด้เนี่ย คันบอกไอ้ไปมักเล่นเนี่ยไอ้ไปบ่เป็นเด้เนี่ย
ทางบ้านอ้ายเอิ้นหยังครับมะเขือเทศคือกันบ่ครับ
เรื่องบักเขือเทศเนี่ยบักเขือส้ม
แม่นมะเขือส้มมะเขือเทศสองอย่าง
ไอ้บักเขือส้มไอ้ก็บักเขือส้ม
ทางบ้านเฮาพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาพาเอิ้น
บักเลนเนี่ย บักเลน มันกรอบๆนะเขียด ทอดพอดี
พี่เด้อครับอ้ายน้ำนัวพี่จับ
ไหน สด
<laughs> สด
สด นี่ครับพี่น้อง
ปลาโถ เอาเด้บัดนี้แดดออกหลาย
ช่วงที่ฝนตกอีกแล้วมั้งเนี่ย ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่แล้ว อันว่าอันอบอ้าวจังซี่เนาะ ของบ้านเฮานี่ก็ฮ้อนอบอ้าวอยู่ สันนิษฐานไว้ก่อน
หัวบอนฝนไง
ฝนใหญ่ <laughs> ก็นั่งอยู่ในฮ้อนอึบอึบอึบกินอยู่ ฝนใหญ่สิมา อบอ้าว พอดีเนาะไก่มันย่างฉ่ำๆพอดีเลยเนาะ
แม่นครับ
เข้ากันกับตำบักหุ่งน้องตำเลย
ออกแซ่บๆจักหน่อยนะครับอ้าย
นี่ครับพี่น้องแซ่บอีหลีพี่น้องน้องนาวินตำบักหุ่ง แต่ก็กินมาหลายอยู่แต่ว่าตำได้รสชาติพอดีครับ
ครับ
บ่ได้อวยเด้ บ่อวยแซ่บอีหลี
แซ่บอีหลี
ตำสูตรตรงเดียวกัน
คันเปิดร้านสิบ่ได้ขายบ่ครับอ้าย
จะเปิดที่แข่งได้
<laughs> สิมาเปิดอยู่ทางอุบลครับ
เออเปิดทางอุบลบ่
ครับผม
แซ่บอยู่ มันนัวพอดี
ไก่กับเข้ากันดีเนาะ
คนละเครื่องไปเลย ลุย
นี่แหละครับพี่น้อง พี่น้องอ้ายน้องอ้ายฮัก น้องหลามาหา กินข้าวส้มกันเว้ามั่วหัวม่วนพี่น้อง ตำบักหุ่ง ตำหลายมันบ่แซ่บตัว
อืม
ตำบ่กินแย่งกันกินนี่แซ่บคัก ข้าวจ้ำ เสร็จเลยพี่น้อง
เสียงตับ
เลี้ยงกันกับอ้ายหิวข้าวแล้วเนาะเช้า
อืม
<laughs> สวยมา
ครับผม
ครับผมพี่น้องสำหรับเมนูมื้อนี้ก็ที่ผมเอามาฝากพี่ฝากน้องก็เป็นกับข้าวบ้านเฮานะครับ ก็สิ ลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้นะครับผมนวินกับอ้ายนะครับผมก็สิ ขอบคุณอ้ายชายหลายๆครับที่มาต้อนรับน้องชายอย่างดีนะครับผมก็ขอบคุณหลายหลายดีใจมากอ้ายก็ต้มกระโฮมเอาเบิดนะครับผมมาหาอ้าย แล้วผมเดี๋ยวให้อ้ายเว้าจักหน่อยเด้อครับผม
ครับก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องครับแล้วก็น้องนาวินนะครับตีแวะมาหาไอ
ครับผม
โอกาสหน้านะครับจังมาเยี่ยมไอ้ใหม่จังมาหาไอ้ใหม่ไอ้ก็อยู่นี่แหละจังหวัดนครนายกนี่แหละบ่
ครับผมท่าน
ได้กลับบ้านเฮาได้ง่ายหรอกมันโดนเดี๋ยวจังกลับเดี๋ยวไอ้สิแวะไปเยี่ยมไปยามคือกันเนาะ
ครับผมแม่นครับผม
แซ่บกับข้าวน้องเฮ็ดมื้อนี้เนาะตำบักหุ่งก็แซ่บแล้วก็ไก่เฮาเตรียมมาบ่ว่านี่แขดทอดก็แซ่บเนาะ
ทอดเขียด เบิดเลยครับผมสามารถเตรียมมาถ่ายคลิปเบิดเลยครับ
เลิศ เบิด เนาะเอาซ้ำนี่เนาะ
ครับสำหรับมื้อนี้ผมกะสิขอลาพี่และน้องเพียงเท่านี้ครับอ้ายนะครับผมขอให้อ้ายสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ดีมีแรงเด้อถือเลขรางวัลที่หนึ่งเด้อครับไปไสมาไสก็มีแต่คนฮักคนแพงอ้ายชายเด้อครับผมถ้าไปทางน้องน้องก็สิต้อนรับอ้ายเป็นอย่างดีคือจังน้องมาหาอ้ายนี่ครับผม
ผมได้หลายน้อง ครับน้อง
ครับผมสำหรับผมก็สิขอลาพี่และน้องเพียงเท่านี้รอติดตามเมนูมื้ออื่นผมสิได้หยังมาฝากพี่ฝากน้องขอบคุณครับ
สวัสดีครับ